สวัสดีทีมแม่ทุกคนนะคะ มาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อกับความเคลื่อนไหวใดๆนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอย่างน้องลิซ่าของเราก็มีตารางงานฉ่ำหนักมากเลยนะคะ ในช่วงปลายปีนี้ไปจนถึงต้นปีหน้า 2025 ค่ะ อย่างอัลบั้ม Alter Ego นะคะของลิซ่าเองก็จะปล่อยในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ทางด้านการแสดงของน้องลิซ่านะคะ อย่าง The White Lotus Season 3 ค่ะ ที่น้องลิซ่ารับบทเป็นน้องมุกนะคะ เป็นพนักงานโรงแรมค่ะ ซึ่งก็จะมีรอบ premiere นะคะในเดือนกุมภาพันธ์ เรื่องนี้ก็มีการประกาศออกมาแล้วสื่อต่างก็ตีข่าวเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมาก กับความปังสถิติก็ยังคงมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะคะลิซ่าก็เป็นหนึ่งในศิลปินนะคะที่มีการสตรีมมากที่สุดใน Global Spotify ในปี 2024 ในฐานะศิลปินเดี่ยวนะคะใน K-pop ที่มียอดสตรีมบน Spotify รวมทะลุ 3,000 ล้านการสตรีมนะคะ โดยก็มียอดการสตรีมมาจากผลงานเดี่ยวนะคะกว่า 2.3 พันล้านครั้งทำให้ลิซ่ากลายเป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop ที่มีการทำลายสถิติได้เร็วที่สุดนะคะ โดยใช้เวลาไปเพียง 3 ปีเท่านั้น และลิซ่าก็ยังมีการปิดท้ายกับ Vogue Thailand นะคะ ปิดท้ายส่งท้ายปี 2024 กับเซตโดนใจทั่วโซเชียลมีเดียนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะได้เห็นในปัจจุบันนี้คือลิซ่ามีลุคเมคอัพ ลุคการแต่งตัว ลุคทรงผมที่แปลกใหม่มากๆ ซึ่งก็ได้รับคำชมหนักมากเลยนะคะ พร้อมกับ high jewelry ชั้นสูงนะคะคอลเลกชัน iconic ใหม่นะคะของแบรนด์ Bulgari อย่าง Tubogas ลิซ่าก็ยังให้การสัมภาษณ์ในเรื่องราวต่างๆ มากมาย ที่จะมีขึ้นรวมไปถึงงานก่อนๆนะคะฉบับไม่เคยมีมาก่อน สุดพิเศษกับ Vogue Thailand กับประสบการณ์และบทเรียนนะคะ จากการเป็นไอดอลที่อยากจะแชร์ให้กับแฟนๆได้ทราบกัน โดยทาง Vogue ก็ได้มีการสัมภาษณ์ก็บอกว่า เยอะจังเลยค่ะ ตามด้วยหัวเราะ หนูรู้สึกว่าหนูดีใจนะคะ ที่ได้ทำอะไรที่หนูอยากจะทำและไม่ได้ทำสักที พอได้มีโอกาสบริหารทุกอย่าง มีโอกาสได้นำเสนอไอเดีย พอที่จะทำให้ทุกอย่างด้วยตนเอง หนูก็รู้สึกว่ามันสนุกมากค่ะ เราได้ลองทำด้วยตนเองจริงๆ ทำสักที หนูก็ดีใจที่ทุกคนชอบ ที่ทุกคนพูดถึงคือดีมากๆค่ะ หนูก็ได้รับกระแสตอบรับที่ทุกคนค่อนข้างที่จะสนับสนุน ไม่ว่าจะทำอะไรทำเลย เราคอยที่จะเชียร์อยู่ตรงนี้ เลยทำให้หนูรู้สึกสนุกจากการทำงานมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความสุขค่ะ และสุดท้ายนะคะ ทางพี่จีซูความสวยเป็นเหตุอีกแล้วนะคะ จากนิตยสารนูเบียค่ะ ได้มีการเปิดเผยและสำรวจนะคะ ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกประจำปี 2024 จาก 126 ประเทศนะคะ โดยพี่จีซูขึ้นเป็นอันดับที่ 1 มีคะแนน 300,000 โหวตค่ะ คือนักแสดงและนักร้องชาวเกาหลีใต้ คิมจีซูจาก Blackpink นะคะ คว้ารางวัลนี้ติดต่อกันเป็นเวลา 3 ปีค่ะ และพี่จีซูนะคะยังจะเข้าร่วมงานเปิด Dior Gold House Store นะคะ แห่งใหม่ที่กรุงเทพค่ะ ในวันที่ 6 ธันวาคมนี้ ที่แม่ๆคนไหนมีเรื่องราวใดๆอยากอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแชร์เรื่องราวแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ